สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวส์ครับ วันนี้วันที่ 29 ธันวาคม 2566 นะครับ ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้ช่วงเย็นนะครับค่ำๆอาจารย์นอตตี้ก็ลากลำโพงแก้บนนะครับ ที่ปู่องค์ดำเนี่ยตอนนี้ก็แห่เข้ามาที่ปู่องค์ดำแล้วนะครับ ลากลำโพงมาแล้วนี่ <laughs> อาจารย์นอตตี้ก็ลากลำโพงเข้ามาแล้วครับ มาแล้วนะมาเป็นทีมเลยนะครับ
อ่ะปูเอ้ยมือนี่กะ แห่มาแก่บนเนาะปูเนาะเอาจัก3-4 นาที
คุณแม่สมหวังนะครับ คุณแม่เคยถูกรางวัลที่ 5 ด้วย
อ่ะ เอาสัก5-6 นาทีนะตรงนี้ ก็ปูเอ้ยมือนี่ลูกอ่ะ ถ้าพี่น้องแห่มาแก้บนตามที่บอกปูบอกปูเนาะครับแล้วก็ มืออื่นนะปูเด้อ30 ธันวาเนี่ยใหญ่ขายหน้าขายตาพี่น้องเพิ่น
คุณแม่สมหวังนะครับนั่งพนมมืออยู่
ลูกขอเอาเลข 4 คู่ก็จะมี42 45 25และ40ขอให้ออกใน4คู่นี้เท่านั้นเอาล่างก่อน3ตัวมี425กับ420เด้อปูเด้อเลขถูก745ให้มา42 45 25 42 45 40ตัวไหนก็ได้นะปูเด้อใหญ่ขายหน้าขายตาพี่น้องเพื่อน สำเร็จรูปจะพาพี่น้องไปแห่ มาแต่หนาอำเภอ ให้พี่น้องหาน้ำกาแฟแล้วก็ ให้เพิ่นแห่มา นั่งจอดรถมาไหวปูคือเก่าเด้อไอ้สิลาของพวกเก่าครับ ถ้าเลขเขาแล้วปู ในตัวจอเขาใส่โบแดงแล้วแขกให้มือหนึ่งถามว่าบนล่างคือสามตัวใส่ให้สามมือแล้วปีใหม่นี่เด้อ กับผลไม้เก้าย่างสี่ชุดดอกกุหลาบ99ดอกสี่ถวายปูกับบริเวณของยาวันนี้จัดคือเก่าเด้อให้ปูเมตตาเด้อ ให้ปูเมตตาเด้ออย่าให้ขายหน้าขายหน้า
ผู้หญิงที่กางเกงสีม่วง
เด้อแล้วก็ใส่ไข่มุกลูกบนปูไว้
เมื่อคราวที่แล้วนี้องค์ลงนะครับ
ส่วนนี้ลูกลูกรับมาลูกไว้ข้างปูซื้อลูกแก้วลูกไว้ข้างยาซื้อขางลูกไว้ ผู้เมซื้อขาง
คุณแม่นั่งลำ
จะได้เห็นมาถวายพี่น้องนะปูเด้อ
คุณแม่นั่งลำ
นะปูเด้อใหญ่ขายหน้าขายตาพี่น้องเพิ่นเด้อ
คุณแม่สมหวังนะครับ
เด้อปูเด้อ โอ้เมียอยู่ เด้อปูเด้อหลักกะ อย่าให้ขายหน้าขายตาพี่น้องเพิ่น ปูกับบนปูไว้แล้วเด้อใส่ไข่มุกเด้อถวายปูดำเด้อ เลขเขาน้ำเด้อ กันเด้อให้มีสี่เด้อสี่เอาตัวเจาะเด้อปูเอารุ่นเอาล่างก่อน42 45 25 40ครับตัว4 2 5 4 2 0เด้อปูเด้อ เอาสักอีก5 นาทีอีก5 นาที อีก5 นาที เนี่ย6 โมงพอดีเอา อีก5 นาทีเด้ออีก5 นาที คนเห็นทั่วประเทศ โอ้กล่องคือไก่ไข่แถวบ้าน อีก4 นาทีอีก4 นาที โอ้รู้สึกคนเยอะๆนะวันนี้4 นาทีปูอีก3 นาที เด้อปูเด้ออีกเด้อมีสี่เด้อสี่ เอา57แล้ว อีก3 นาทีสุดท้ายครับผม ผู้ใดอยากถึงเรียกฟ้อนเด้อ ฟ้อนหลายถึงหลาย เอวหลายถึงหลายเด้อ อ่ะอีก2 นาทีอีก2 นาทีโอ้3 นาที เขินนะ เอา2 นาทีสุดท้ายเด้อ เอาอีกนาทีหนึ่งก็ได้ เก้อ นาทีสุดท้ายนาทีสุดท้ายมาเนี่ย นาทีสุดท้ายนะ พี่อ๋อเริ่มหลบหลังแล้วนะ นี่ล่ะ นาทีสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับนะ โอ้คนกับเบิ่งหลาย นาทีสุดท้ายครับนาทีสุดท้าย ฟอดเด้อไปถึงเลขฟอดเด้อ เอว10 วินาทีสุดท้ายครับ10 วิสุดท้าย อ้าว3 2 1 0
เย้
กูเอ้ยมือนี้ก็ได้ลากลำโพงมาแก้บนตาม สัจจาวาจาพาพี่น้องเพิ่นลากมากมือ30ท่านว่าอย่าให้ขายหน้าขายตาพี่น้องเพิ่นคนมาบักหลายทั้งจะปีใหม่นะครับก็ขอให้เลขออกว่าเอาลูกขึ้นงวดก่อน ว่าเอาลูกขึ้นงวดก่อนงวดก่อนเนี่ยมี7อยู่แต่ว่าบ่มีตัวที่ลูกมากงวดนี้30ท่านว่าขอให้มี4 4นี่ต้องเป็นตัวเจาะเอาล่างก่อนมี4 2 4 5 2 5แล้วก็40ใน4คู่นี่เท่านั้นเด้อปูเด้อ42 45 25แล้วก็40 3ตัวนี้425กับ420อย่าให้ขายหน้าขายตาพี่น้องเพิ่นเลขทูปกับ745มันชนกันแล้วที่45เด้อปูเด้อ42 45 40ใน3คู่นี้เท่านั้นเอาใน4คู่นี้เอา2 5มานำแต่ว่าเน้นใน3คู่นี้เอาล่างก่อนแล้วเอาบนนำเด้อปูเด้อถ้าสำเร็จก็สิได้แห่แก้บนจังซี่ไปแห่ตะหนาเพื่อกอกย่างเพื่อเขาตะให้ลูกศิษย์ถ่ายอยู่ด้านกาแฟมา ร้านจอดรถจังเขามาไหว้ปูคือเขาแล้วครับบนเป็นผลไม้เก้าอย่าง4ชุดดอกกุหลาบ99ดอก4ชุดถวายปูดำปูเวทองค์ยามณีจันทาเด้อ แล้วก็ ธนูนี่ลูกแก้วพระผาแดงวางไว้ข้างซื่อๆในขั้นในถวายขั้นเขามืออื่นจังสิได้เฮ็ดพิธีถวายให้ปูดีๆเด้อขอให้ปูเปิดเมตตาเด้อเอาหันปีใหม่เขาเนี่ย ในชุดเล่น42 45 25 40นี่ที่ใส่โบแดงรับแขกในมือหนึ่งเอาคนหลายๆนี่แหละถ้าเขาบนล่างหรือ3ตัวใส่3 มือนะ สาธุเด้อปูเด้อเปิดเมตตาเด้อสา
ครับ สาธุครับอ้าวนกกระรับครับ นี่ครับ นี่ครับ ลากลำโพงแก้บนปู่องค์ดำนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวส์ด้วยนะครับ